มาแอบส่อง ยังไม่ขึ้นนอนกันนะ กำลังเล่นๆกันอยู่ เอาเอาเห็ดเข้าไป ฝ่าผ้าแรงเด้อโอ้ย บ่แรงละฝ่าผ้าหนาฝนนี่ล่ะ เคยเห็นแต่คน เอา เคยเห็นแต่คนเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ เห็นหมานี่แหละ อะไรครับเสียงบัว ไม่รู้จะถ่ายยังไง บักยักษ์ นอนแล้วนี่ พี่กับน้องนอนแล้ว นอนแล้ว นอนกันซะ ขอปิดก่อน ลำดวนก็ดื้อ ลำดวนอย่าแกล้งพี่เขานะพี่เขาตาบอดแล้วนะ เดี๋ยวต้อง อย่างน้อยก็ใส่ยา ไม่ให้มัน อักเสบ อืมจัดไว้ให้ข้างบนแล้วนั่น